ตัวแพลตฟอร์มนี้ช่วยให้นักเรียนเข้าถึงเนื้อหาได้ทุกที่ทุกเวลา
เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช จัดกิจกรรม NSTDA Express Interviews เปิดให้สื่อมวลชน ได้พบปะพูดคุยกับนักวิจัยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือ เนคเทค สวทช ที่มาเล่าถึงการพัฒนา LEAD Education แพลตฟอร์มบริการติดตาม วิเคราะห์ และประเมินผลการเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคล ภายใต้โครงการ Adaptive Education Platform โดยมีตัวแทนผู้บริหารจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ มาร่วมพูดคุยถึงการนำแพลตฟอร์มไปใช้ประโยชน์สำหรับการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน โดยเฉพาะในหลักสูตรการเรียนรู้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ
สวทช เนคเทค เนี่ยก็เป็นคนพัฒนาแพลตฟอร์มนะคะส่งเสริมให้เกิดการเรียนเฉพาะบุคคลให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพที่เขาควรจะเป็นนะคะปีนี้เราก็นำหลักสูตรปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเป็นตัวหลักแต่จริงๆแล้วแพลตฟอร์มนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้เรียนวิชาอื่นๆได้ซึ่งในอนาคตก็จะนำเนื้อหาหลักสูตรอื่นๆเข้ามาส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ในชั้นเรียนต่อไปค่ะ
เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะพัฒนาผู้เรียนเนี่ยให้เป็นผู้พัฒนา เอ ไอ ได้นะคะ ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะจะเป็นหลักสูตรที่ปูพื้นฐานให้เด็กๆเข้าใจ แล้วก็เป็นผู้ใช้รวมถึงเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีในอนาคตได้ค่ะ
การเอาเรื่องเกี่ยวกับ LEAD Education มาใช้นะครับ จะทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้โดยตรงครับ คือถ้านักเรียนเนี่ยอยากจะรู้เรื่อง เอ ไอ ก็เรียนผ่านแพลตฟอร์มตัวนี้ได้ เป้าแรกเนี่ยนะครับเราเริ่ม เจ็ดร้อย โรงเรียน ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราวางไว้ประมาณ สี่หมื่นสองพัน คนสำหรับนักเรียนนะครับ แต่เมื่อไม่นานมานี้เราเริ่มเปิดโครงการมีคนเข้าเรียนไปแล้ว สี่หมื่นหนึ่งพันสิบหก คนครับ เราก็เลยจะขยายเป้าเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นประมาณสัก หนึ่งแสนสี่หมื่น คน เราไม่ได้ระบุว่าเฉพาะโรงเรียนนำร่องเท่านั้น ดังนั้นนักเรียนในทุกพื้นที่ทุกโรงเรียนที่อยากจะเรียนรู้ก็สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มของทาง เนคเทค ได้
สำหรับตัวอย่างการใช้ประโยชน์จาก LEAD Education โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ได้นำร่องให้ครูใช้เป็นเครื่องมือจัดการเรียนการสอนวิชา เอ ไอ
ตอนนี้ยังเป็นในเรื่องของครูแกนนำอยู่นะครับที่เข้าไปรับการพัฒนาอบรมมา แล้วก็มาออกแบบในเรื่องของการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในรายวิชาของคอมพิวเตอร์ แต่ว่าในอนาคตก็จะมีการวางแผนเพื่อที่จะให้กลุ่มสาระอื่นๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์จากการดำเนินงานตรงนี้ได้ครับ
ตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับช่วยบริหารจัดการชั้นเรียนได้มากขึ้น ซึ่งมีการเปลี่ยนรูปแบบจากการเรียนการสอนที่เป็นการเลคเชอร์ธรรมดาทั่วไป ผมก็ได้เปลี่ยนรูปแบบเป็นลักษณะ Flip Classroom ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบใหม่ ก็คือให้นักเรียนเรียนนอกเวลาเรียน แล้วก็มาทำกิจกรรมที่โรงเรียน ตัวแพลตฟอร์มนี้ช่วยให้นักเรียนเข้าถึงเนื้อหาได้ทุกที่ทุกเวลา เด็กก็สามารถที่จะจัดการเรียนรู้ด้วยตัวของนักเรียนเอง เข้าถึงได้ตามจังหวะเรียนของนักเรียน ใครเรียนช้า เรียนซ้ำได้ ใครเรียนเร็ว หรือว่าเข้าใจแล้วสามารถที่จะไปต่อเนื้อหาอื่นๆตามที่นักเรียนต้องการ พอมาถึงโรงเรียนครูก็จัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเรื่องของการเล่นเกม หรือว่าเรื่องของการ brainstorm ของนักเรียน เพื่อที่จะเกิดกิจกรรมให้ได้มากขึ้นครับ
อาจารย์ให้เล่นเกมที่เรียกว่า Pac-Man ครับ แล้วก็ให้ออกมาตอบคำถามหน้าห้อง เป็นวิชาเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ ได้คิดวิเคราะห์ แล้วก็ได้คำนวณเกี่ยวกับวิธีเล่นครับ ได้เรียนรู้ เอ ไอ ว่าจะมาทางนี้ได้คาดเดาไว้ล่วงหน้าครับ
ได้เกี่ยวกับการวางแผน เราก็ได้สังเกตสิ่งรอบๆว่าแบบมันอยู่ตรงไหนกัน
ผมได้วางแผนเหมือนกันครับ แล้วก็หาวิธีเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดครับ
ตัวแพลตฟอร์มนี้นะครับมีตัว dashboard จะแสดงข้อมูลนักเรียนเบื้องต้น ถ้าทำ test เสร็จแล้ว ครูก็จะรู้ว่านักเรียนคนนี้เนี่ยได้คะแนนทดสอบเท่าไหร่ แล้วก็มีการแสดงเปอร์เซ็นต์การเรียนรู้ของนักเรียนว่าเรียนรู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วในโมดูลนี้ ซึ่งทำให้ครูรู้แน่นอนว่านักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นนักเรียนที่เรียนไวหรือนักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยอยากให้ครู support เพิ่มเติม ครูก็จะได้เข้าไปจัดกิจกรรมให้กับแต่ละกลุ่ม แต่ละห้องได้อย่างตรงกลุ่มมากขึ้นครับ
LEAD Education ปัจจุบันประกอบด้วย สี่ เทคโนโลยี ได้แก่ BookRoll เทคโนโลยีติดตามการอ่านเอกสารสื่อการเรียนรู้ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ KidBright Simulator เทคโนโลยีติดตามการเรียนรู้ทักษะ coding Viola เทคโนโลยีติดตามการเรียนรู้ผ่านสื่อวิดีโอ และ Abdul for Education เทคโนโลยีติดตามการตอบคำถามในระบบแชทบอทเพื่อวัดความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียน
เครื่องมือแต่ละชนิดสามารถที่จะวิเคราะห์ แล้วก็สามารถที่จะแนะนำเนื้อหาที่น้องไม่เข้าใจ ส่งเสริมให้การเรียนรู้เนี่ยมีศักยภาพเพิ่มขึ้นได้ค่ะ
นับเป็นการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มาช่วยยกระดับการศึกษาไทย ให้ทันต่อโลกดิจิทัลในปัจจุบัน พร้อมสร้างโอกาสการเข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
ผมว่าจะลดความเหลื่อมล้ำและทำให้นักเรียนของเราเข้าถึงระบบการศึกษาที่มีคุณภาพได้มากขึ้น พร้อมๆกับที่เราพัฒนาครูไปด้วยอย่างมีคุณภาพครับ